ก็สกลจ้านี่จ้าปิดโรงเรียนกันนี่ค่ะ้สาวเยดิตสวัสดีค่ะสาวเยดีสวัสดีค่ะเอ็นหลานะคะเอลินนะคะเอลินนี่จ้ากินละจ้ากินปิดโรงเรียนจ้าลูกๆปิดปิดเพิ่มละจ้าเด้อเพิ่มโรงเรียนจ้าเอ๊ะสแกสแกอ๋อเทสซับได้ไหมลูก คุณเมรัลตนาจาร์เนี่ยใส่เสื้อใส่เสื้อใส่เสื้อสวิเดนสวีเดนจ้ะกนรัตนาได้แจนสกินดัลลี่นี่เด้อ

จ้ามาได้จ้ะเอาเอเดิดเอาจ้ะอ้ออ๊ปิดโรงเรียนจ้ะเลื่อยพากันลูกกินเอาอีก่มาลูกเอาเลยเอาถึงไหม nhịp áo bao áo lấy khá chả ngật nhịp áo đi cái đây ờ Hãy subscribe cho kênh cơ

สาวเอดตข้าสาวเอเดตสาวเอเดตกินบ้างมีแต่คนอยากเห็นเอยดตไงดูเอเดตกินด้หรออันนั้นแคเนลล่าททุยอ Axelbyxor. Vad mm. mm. ska han vara med? Det är ju ska han mm. mm. Eller Axel kanske vill ha. Jag vill ha en saft. Jaha, men det var bara

ซับๆ nam หวานค่ะซับๆ Don't get you don't get ซับค่ะซับๆ Mm. Och vad sa lilla Annika till Axel? Sa hon att du hade fina byxor nu? ฟีน่าคุณคตัดวะนี่แหละเสด็มันลามันลามันลานี่แหละขอบคุณมากนะคะที่ดูจบคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะเขกากดไลค์กดแชร์กดติดตามเราจะน่าก็สกอร์ด้อจา้าบ๊ายบายค่ะ